เมื่อคุณต้องเอาตัวรอดจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง How It Ends ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 90 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ วิลและแซม คู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปีแล้ว และในวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ทั้งสองกำลังจะกลายเป็นพ่อและแม่ แซมเนี่ยขอให้วิลเดินทางไปหาพ่อและแม่ของเธอ เพื่อพูดคุยถึงเรื่องงานแต่งงาน รวมถึงเรื่องที่ว่าแซมเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ ซึ่งวิลเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถบอกเรื่องนี้กับพ่อของแซมได้หรือเปล่า เพราะพ่อของแซมดูท่าจะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ แซมได้รับปากว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย เย็นวันนั้นวิลเลยตัดสินใจเดินทางไปหาพ่อและแม่ของแซมที่ชิคาโก ในระหว่างทานอาหารเย็น วิลจึงพูดถึงเรื่องที่เขากำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านร่วมกับแซมอยู่ แต่ทอมหรือพ่อของแซมก็ยังไม่มั่นใจว่าวิลจะสามารถดูแลลูกสาวของเขาได้ ทั้งสองได้เริ่มมีปากเสียงกัน เพราะทอมหรือพ่อของแซมเนี่ยคิดว่าวิลเป็นคนพรากแซมไปจากเขา วิลเลยพยายามอธิบายทุกอย่างว่ามันคือการตัดสินใจของแซม แซมต้องการย้ายไปทำงานอยู่ที่ต่างเมืองกับวิล เพราะเธอต้องการจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และไม่อยากจะให้พ่อและแม่ต้องมาคอยดูแลเธออีกแล้ว แต่แซมก็ยังไม่เชื่อ พอลล่าหรือแม่ของแซมที่เห็นท่าไม่ดี เธอเลยขอให้วิลกลับไปก่อน เช้าวันต่อมา แซมได้โทรปลุกวิลแต่เช้า เพราะในวันนี้เขาเนี่ยต้องเดินทางกลับไปหาเธอ แต่ทว่าในขณะที่วิลกำลังวิดีโอคอลคุยกับแซมอยู่นั้น จู่ๆแซมก็ได้ยินเสียงแปลกๆเกิดขึ้น จากนั้นแซมเนี่ยจึงบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ก่อนที่สัญญาณจะได้ขาดหายไป วิลได้แต่รู้สึกสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแซมกันแน่ โดยเขาพยายามจะโทรกลับไปหาเธอ แต่แซมเนี่ยก็ไม่ยอมรับสาย และด้วยความเป็นห่วงวิลเนี่ยจึงมุ่งหน้าไปที่สนามบิน เพื่อเตรียมออกเดินทางไปหาแฟนสาวของเขา แต่ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกกับวิล เพราะเขาได้มองไปเห็นว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเที่ยวบินทุก flight เนี่ยจะเกิด delay ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกเอามากๆ จากนั้นวิลก็ได้ไปเห็นข่าวเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ชายฝั่งแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ตอนนี้พวกเขาได้รับรายงานข่าวมาว่าทั่วพื้นที่ทางตะวันตกของอเมริกาเนี่ยเกิดไฟดับ แถมระบบคมนาคมก็ถูกตัดขาดเช่นเดียวกัน และไม่นานไฟของทั้งสนามบินก็เกิดดับ วิลจึงรีบตัดสินใจเดินทางกลับไปที่เมือง ในระหว่างทางเขาเนี่ยจึงพยายามโทรหาแซมด้วยความเป็นห่วง แต่เธอก็ยังคงไม่รับสาย โดยวิลได้เดินทางกลับไปหาทอมและพอลล่า หรือพ่อและแม่ของแซม เพื่อบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อแซมได้เลย ตอนนี้สนามบินถูกปิด เขาเลยไม่รู้ว่าควรจะไปไหนต่อดี ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพ่อและแม่ของแซมเนี่ยกำลังเก็บข้าวของ เพื่อเตรียมออกเดินทางเช่นกัน ทอมเล่าว่าเขาคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เขาได้มองออกไปเห็นเครื่องบินของรัฐบาลบินกันว่อนไปหมด วิลเลยถามทอมว่าเขาจะเอาไงต่อ ทอมเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะขับรถไปหาแซมที่ซีแอตเทิล โดยเขาจะให้พอลล่าไปรอที่บ้านของสตีเวนหรือน้องชายของแซมก่อน เพราะที่นั่นเนี่ยน่าจะปลอดภัย จากนั้นทอมเลยถามกับวิลว่าวิลเนี่ยจะไปกับเขาไหม ไปที่ซีแอตเทิลเพื่อตามหาแซม ซึ่งพอทอมถามมาขนาดนี้แล้ววิลมันก็ต้องไปแล้วครับ หลังจากที่เก็บข้าวของกันเสร็จ ทอมจึงได้ไปบอกลาพอลล่า โดยเธอจะขับรถไปรอที่บ้านของสตีเวน ส่วนเขาและวิลจะออกเดินทางไปยังซีแอตเทิลเพื่อตามหาลูกสาวของเขา ในตอนนี้การจราจรภายในเมืองเกิดติดขัดมาก ผู้คนต่างพยายามรีบอพยพออกจากเมือง แถมสัญญาณมือถือหรือ GPS ก็โดนตัดขาดไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองได้ออกเดินทางไปสักพัก ก่อนที่ทั้งคู่จะแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างเติมน้ำมันจู่ๆก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเรื่องวิว โดยวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยต้องการจะมาไถเงินจากวิว ทอมที่เคยเป็นทหารเก่าเนี่ยจึงรีบวิ่งไปหยิบปืนที่ท้ายรถออกมาไล่พวกมันจนหนีไป ต่อมาทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างทางวิวเนี่ยจึงรู้สึกตกใจมากที่เห็นทอมแอบนำปืนมาด้วย ทอมเลยอธิบายว่าเขาต้องพกมันไว้เพื่อความปลอดภัย เพราะหากเมื่อกี้ถ้าเกิดเขาไม่มีมัน พวกเขาเนี่ยก็อาจโดนปล้นรถไปแล้วก็ได้ และไม่นานทั้งสองก็พบว่าพวกทหารเนี่ยได้ทำการปิดการจราจรบนทางหลวงฝั่งตะวันตก โดยคนพวกนั้นได้บอกให้ชาวเมืองทุกคนเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย แต่ทอมกับวิลก็จำเป็นต้องใช้ทางเส้นนี้เพื่อเดินทางไปหาแซม ทอมได้ออกไปเจรจากับพวกทหาร โดยเขาอธิบายว่าเขาเองก็เคยเป็นทหารมาก่อน เขาจึงเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยต้องทำตามหน้าที่ แต่เขาจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้จริงๆ จากนั้นทอมเนี่ยจึงพยายามขอร้องให้พวกทหารอนุญาตให้เขาขับผ่านไป พวกทหารที่เห็นถึงความตั้งใจของทอม จึงยอมเปิดทางให้ทอมและวิลผ่านไปได้ จากนั้นทอมก็ได้มองไปเห็นรถถัง รวมถึงรถของพวกทหารจำนวนมากที่กำลังเดินทางไปยังทิศตะวันตกเช่นกัน มันต้องมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ ซึ่งพอตกดึกทั้งสองได้ขับรถผ่านไปยังเขตเรือนจำ แถมยังมองไปเห็นป้ายเขียนเตือนว่าห้ามจอดรับคนกลางทางอีก จากนั้นจู่ๆก็ได้มีรถตำรวจคันหนึ่งขับตามพวกเขามา และพยายามบอกให้ทั้งคู่จอด ด้วยความที่ทอมเนี่ยเห็นว่ารถคันนั้นเป็นรถตำรวจ เขาเลยตัดสินใจจอดรถ วิวเลยอาสาว่าจะออกไปคุยกับตำรวจคนนั้นเอง จากนั้นทอมจึงสังเกตไปเห็นว่านั่นเนี่ยไม่ใช่ตำรวจ ชายคนหนึ่งได้ถือลูกซองออกมาจากรถพร้อมบอกให้ทอมรีบลงมาซะ ทอมจึงรีบตะโกนบอกให้วิวกลับมาขึ้นรถ ก่อนที่เขาจะรีบขับหนีไป ซึ่งชายคนนั้นก็ได้ขับรถไล่ตามทั้งสองมา ทอมเลยบอกให้วิวรีบใช้ปืนของเขายิงตอบโต้มันซะ พวกเขาได้ขับรถไล่ตามกันสักพัก ก่อนที่ทอมเนี่ยจะสามารถขับรถหนีมันมาได้ แต่เหมือนว่าความซวยของพวกเขามันจะยังไม่หมด เพราะหลังจากที่ทอมสามารถขับหนีมาได้ไม่นาน จู่ๆก็ได้มีกวางตัวหนึ่งโผล่มาตัดหน้ารถของพวกเขาทำให้ทอมต้องรีบหักหลบ รถของทั้งสองจึงได้พุ่งลงข้างทาง รถตำรวจคันนั้นจึงไล่ตามมาจนทัน โดยชายคนนั้นได้ลงมาจากรถ และพยายามบอกให้วิวลงมาจากรถซะ ทอมจึงอาศัยจังหวะนั้นโผล่เข้าไปอัดชายคนนั้นจนสลบไป ซึ่งหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นมันเลยทำให้ทอมเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้รถของพวกเขาไม่สามารถใช้การได้แล้ว ทั้งสองจะต้องตามหาอู่ซ่อมรถ ทอมและวิวเลยตัดสินใจขโมยรถตำรวจของชายคนนั้น เพื่อใช้มันขับลากพารถที่พังของทอมไปด้วย เช้าวันต่อมา ทั้งสองพยายามขับหาอู่ซ่อมรถที่ใกล้ที่สุดจนได้ขับไปเจอชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง วิวได้ขับตรงไปยังอู่ซ่อมรถภายในชุมชน โดยเจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งนั้นเธอมีชื่อว่าลิกกี้ ทอมเลยขอให้เธอช่วยซ่อมรถให้พวกเขาหน่อย ในตอนนั้นพวกเขาทั้งสามได้บังเอิญไปได้ยินข่าวจากวิทยุชุมชน ว่าตอนนี้สัญญาณทุกอย่างถูกตัดขาดหายไปแล้ว ยกเว้นเพียงวิทยุชุมชน ส่วนทางรัฐบาลก็ยังคงนิ่งเฉย และไม่ออกมาแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้น ซึ่งในตอนนั้นเอง ทุกคนก็ได้มองไปเห็นอะไรบางอย่างบนท้องฟ้า มันคือฝูงนกนับร้อยที่กำลังบินอพยพหนีอะไรบางอย่าง ต่อมาลิกกี้จึงบอกว่าหม้อน้ำที่รถของทอมเนี่ยเกิดเสีย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเธออุดหม้อน้ำพวกนั้นให้แล้ว พวกเขาจะสามารถขับมันไปได้อีกสักพัก และเธอก็จะสอนพวกเขาอุดหม้อน้ำนั่นเผื่อว่ามันเกิดรั่วอีก ทอมที่กลัวว่ารถของพวกเขาอาจเกิดเสียอีกกลางทาง เขาเนี่ยจึงขอซื้อรถของลิกกี้ต่อจากเธอ แต่ลิกกี้ก็ไม่ยอมขาย เพราะเธอกะว่าจะใช้มันเพื่อเดินทางไปยังแคลิฟอร์เนีย ทอมเลยตัดสินใจชวนลิกกี้ร่วมเดินทางไปพร้อมกับพวกเขา เพราะแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็อยู่ทางตะวันตกเช่นกัน แต่ลิกกี้ก็ตอบปฏิเสธ เพราะเธอยังไม่ค่อยไว้ใจทั้งสองสักเท่าไหร่ และมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้เธออยากเดินทางไปกับทั้งคู่ด้วย ทอมเลยเสนอเงินให้ลิกกี้ 1,000 ดอลลาร์ หากเดินทางไปพร้อมกับพวกเขา เพราะทอมกลัวว่าในระหว่างทางรถของพวกเขาเนี่ยจะเกิดเสียอีก เขาเลยคิดว่าการมีลิกกี้ไปด้วยเนี่ยน่าจะอุ่นใจกว่า แต่ลิกกี้ก็ยังไม่ไว้ใจทั้งสอง ทั้งคู่ดูท่าทางไม่น่าใช่ตำรวจ แต่กลับขับรถของตำรวจมา แถมที่รถของทอมก็ยังมีรอยกระสุนอีก มันดูไม่น่าไว้ใจสุดๆ ทอมเลยอธิบายว่าพวกเขาไม่ใช่โจร แต่มันคืออุบัติเหตุ พวกเขาก็แค่ป้องกันตัว จากนั้นทอมเลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลิกกี้ฟัง พร้อมบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันอันตรายมาก หากลิกกี้ออกเดินทางไปคนเดียว เธออาจเจอคนมาดักปล้นเช่นเดียวกับพวกเขาก็ได้ ซึ่งหลังจากที่ฟังทอมเล่าจบ ลิกกี้ก็มีท่าทีลังเลเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของทอม และรับปากว่าจะเดินทางไปพร้อมกับทั้งสอง โดยในระหว่างเตรียมของ ทอมเลยวางแผนจะให้วิวเป็นคนขับรถกะแรก และพอง่วงนอนเมื่อไหร่ก็ค่อยมาสลับให้เขาขับแทน แถมทอมก็ยังนำเทปกาวมาแปะที่ไฟท้ายรถ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมองเห็นรถของพวกเขาจากด้านหลังอีก หลังจากเตรียมการกันเสร็จ ทั้งสามจึงเริ่มออกเดินทางกันทันที หลายชั่วโมงต่อมา ในขณะที่วิวกำลังขับรถ จู่ๆก็ได้มีรถคันหนึ่งขับสวนทางมาด้วยความเร็ว และได้ไปเฉี่ยวชนรถของพวกเขาจนเกิดพลิกคว่ำซะเอง ทั้งสามจึงรีบวิ่งลงไปดูเพื่อเช็คว่ามีใครเสียชีวิตหรือเปล่า แต่เมื่อทั้งสามลงไปเช็ค ก็ปรากฏว่าไม่มีใครรอดเลยสักคน เหลือเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่กำลังจะสิ้นใจ ทอมเลยบอกให้ทั้งสองรีบกลับขึ้นรถและออกเดินทางกันต่อได้แล้ว เพราะต่อให้พวกเขาพาชายคนที่บาดเจ็บคนนั้นมาด้วย เขาก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอดไปจนถึงโรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีรถยนต์อีกคันขับผ่านทางมา ทั้งสามจึงรีบวิ่งกลับไปขึ้นรถ ก่อนที่ทอมจะรีบขับพาพวกเขาหนีไป หลังจากที่ขับหนีมาได้ไม่นาน พวกเขาเนี่ยจึงจอดแวะพักรถเพื่อเติมน้ำมัน วิวได้เอ่ยถามกับลิกกี้ว่าทำไมเธอถึงอยากไปที่แคลิฟอร์เนีย ลิกกี้เลยตอบว่าเธอเนี่ยอยากเดินทางเพื่อไปทำตามความฝันที่จะเป็นแรปเปอร์ ซึ่งในตอนนั้นวิวก็ได้มองไปเห็นกลุ่มเมฆท่าทางประหลาดที่ลอยอยู่แถวนั้น โดยเขาและลิกกี้ต่างก็ไม่เคยเห็นเมฆที่มีรูปร่างประหลาดแบบนั้นมาก่อนเลย ซึ่งยังไม่ทันไรจู่ๆก็ได้มีฟ้าผ่าลงมาต่อหน้าของพวกเขาทั้งสอง พวกเขาเนี่ยจึงรีบวิ่งกลับไปที่รถและขับมันออกไปทันที แล้วไม่นานฝนเนี่ยก็เริ่มตกลงมา โดยในตอนนี้ได้มีพายุฝนโถมเข้ามาอย่างหนัก ทอมจึงรีบขับรถไปจอดที่ใต้สะพานเพื่อหลบฝนและพายุ เช้าวันที่ 3 พวกเขายังคงมุ่งหน้าไปยังซีแอตเทิลแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เสบียงของทั้งสามเนี่ยจะใกล้หมดแล้ว วิวเนี่ยจึงแนะนำให้แวะไปที่บ้านของเพื่อนเขาที่อยู่แถวนี้เพื่อเติมเสบียง แต่ก็ดูท่าว่าทอมเนี่ยจะไม่เห็นด้วย เพราะเขาไม่อยากจะให้วิวเดินทางออกนอกเส้นทาง แถมทอมก็ยังไม่วางใจเรื่องเพื่อนของวิวสักเท่าไหร่ วิวเลยอธิบายว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยไว้ใจได้ เพราะแซมเองก็รู้จักเพื่อนคนนี้เช่นกัน จะได้ถือโอกาสจอดแวะพักให้ลิกกี้เช็ครถของพวกเขาด้วย ทอมเนี่ยจึงยอมใจอ่อน และไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดตรวจก่อนเข้าเมือง ซึ่งดูเหมือนว่าเมืองแห่งนี้จะมีการตรวจตาจากนายอำเภอ และพวกชาวบ้านที่เข้มงวดมาก พวกเขาพกอาวุธกันมาครบมือ และดูท่าทางจะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าเข้าไปในเมืองง่ายๆ วิวเลยพยายามอธิบายกับนายอำเภอ ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี เขาแค่อยากแวะมาหาเพื่อนที่เมืองแห่งนี้เท่านั้น เพื่อนของเขามีชื่อว่าอาดัม และเขาก็มักแวะมาเยี่ยมเพื่อนคนนี้บ่อยๆ นายอำเภอที่เห็นว่าวิวดูไม่มีพิษมีภัย เขาเลยอนุญาตให้วิวเข้าไปได้ ซึ่งพอทั้งหมดเดินทางมาถึง วิวเนี่ยก็ได้เจอกับเม็กหรือภรรยาของอดัม เขาเลยขอตัวเข้าไปคุยกับเธอ ส่วนทอมและลิกกี้จะขอเช็คสภาพรถก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไปทีหลัง โดยเม็กได้เล่าให้วิวฟังว่าตอนนี้อดัมหรือสามีของเธอเนี่ยไม่อยู่บ้าน เมื่อไม่กี่วันก่อน อดัมได้เดินทางไปทำงานที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เธอก็ไม่ได้รับการติดต่อจากอดัมอีกเลย เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันแปลกมาก จู่ๆก็มีพายุรุนแรงเกิดขึ้น ไหนจะเรื่องคลื่นความร้อน และเรื่องแผ่นดินไหวอีก เธอเลยกังวลว่าอดัมเนี่ยจะตายไปแล้ว แต่วิวก็มั่นใจว่าคนอย่างอดัมหรือเพื่อนของเขาเนี่ยไม่มีทางตายง่ายๆแน่ อีกไม่นานเดี๋ยวอดัมก็คงกลับมาแล้ว โดยวิวได้พยายามปลอบใจเธอ ก่อนที่เขาจะไปช่วยทอมและลิกกี้ไปขนเสบียงและน้ำ ซึ่งหลังจากที่เตรียมการกันเสร็จ พวกเขาเนี่ยจึงรีบเดินทางออกจากเมือง ซึ่งในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้สังเกตไปเห็นเครื่องบินของพวกทหารที่เพิ่งจะตก ลิกกี้เลยคิดว่ามันอาจจะถูกยิงตกก็เป็นได้ สถานการณ์ต่างๆ เริ่มชวนให้สงสัยขึ้นทุกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือนี่อาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือเปล่า ต่อมาทั้ง 3 จึงเดินทางผ่านสวนน้ำแห่งหนึ่ง ทอมเลยเสนอให้ลองเข้าไปตรวจสอบดูภายในนั้น เผื่อว่ามันเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกเขา ซึ่งพอมาถึง พวกเขาก็ได้รู้ว่าสวนน้ำแห่งนี้มันเป็นสวนน้ำร้าง ทอมเลยสั่งให้พวกเขาแยกกันไป โดยบอกให้ลิกกี้ไปหาน้ำมันจากรถที่จอดอยู่ ส่วนเขาและวิวจะเข้าไปสำรวจที่ร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารที่พวกเขาเข้าไปตรวจสอบก็ดูท่าจะไม่เหลืออะไรที่เป็นประโยชน์อยู่เลย โดยลิกกี้สามารถหาน้ำมันได้2ถัง จากนั้นวิวจึงเริ่มสังเกตไปเห็นสภาพร่างกายที่ดูไม่ค่อยสู้ดีของทอม ดูเหมือนว่าซี่โครงของทอมเนี่ยจะเกิดหักตอนที่เขาขับรถพุ่งเข้าข้างทางเมื่อตอนต้นเรื่อง พวกเขาทั้งสามได้ออกเดินทางกันต่อ จนกระทั่งตกดึกจู่ๆมือถือของพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ดันมีสัญญาณขึ้นมา โดยทอมได้รับข้อความเสียงจากแซม นั่นแปลว่าตอนนี้เธอเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และไม่นานพวกเขาก็ได้สังเกตไปเห็นผู้คนจำนวนมากที่กำลังเดินอยู่ข้างทาง ซึ่งดูเหมือนว่าคนพวกนั้นเพิ่งจะอพยพมาจากทางข้างหน้าที่เหมือนจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ แต่ทว่าวิวก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขับฝ่าเปลวเพลิงพวกนั้นไป เนื่องจากว่ามันเนี่ยไม่มีเส้นทางอื่นแล้ว ซึ่งทันใดนั้นเอง จู่ๆก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาขวางหน้ารถของพวกเขา และพยายามขอความช่วยเหลือจากวิว โดยบอกว่ารถของเธอเนี่ยเกิดยางแบน วิวจึงรีบลงไปช่วยเธอทันที แต่ทว่ามันเนี่ยก็ดันเป็นกับดักพอหลังจากที่วิวลงไปช่วยเธอ ก็ได้มีชายสองคนโผล่มาใช้ปืนขู่พวกเขาพร้อมบอกให้พวกของวิวเนี่ยส่งน้ำมันมาซะ โดยวิวพยายามขัดขืนคนพวกนั้น แต่ทว่าเขาเนี่ยก็สู้ไม่ได้ สุดท้ายพวกเขาเลยจำใจต้องส่งน้ำมันที่เหลือให้พวกนั้นไป ซึ่งหากพวกเขาไม่มีน้ำมันพวกนั้นแล้ว ทั้งสามคงไม่มีทางรอดไปจากที่นี่แน่ วิวทอมและลิกกี้จึงต้องตัดสินใจขับรถไล่ตามพวกนั้นไป เพื่อไปทวงน้ำมันพวกเขากลับคืนมา วิวได้พยายามขับรถไล่ตามพวกนั้นจนกระทั่งไล่ตามพวกมันจนทัน และเนื่องจากว่าตอนนี้ซี่โครงของทอมเนี่ยเกิดหัก เขาเลยจำเป็นต้องส่งปืนให้กับลิกกี้เป็นคนยิงแทน โดยทอมได้บอกให้ลิกกี้เล็งไปที่ยางของพวกมัน เธอเลยต้องเพ่งสมาธิและเล็งไปที่ยางของพวกมันตามที่ทอมบอก ซึ่งสุดท้ายเธอเนี่ยก็ยิงโดน รถของพวกมันเนี่ยจึงเสียหลักและเกิดพลิกคว่ำไป วิวกับลิกกี้จึงรีบตรงไปยังรถของพวกนั้น เพื่อรีบไปเอาน้ำมันกลับคืนมา แต่ดูเหมือนว่าคนพวกนั้นเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยมือจากถังน้ำมันง่ายๆ ในตอนนั้นวิวได้มองไปเห็นว่าน้ำมันจากรถของพวกมันเนี่ยไหลออกมาจากถังเป็นจำนวนมาก อีกไม่นานรถคันนี้ก็จะเกิดระเบิด ลิกกี้ได้ใช้แรงทั้งหมดของเธอแย่งถังน้ำมันจากคนพวกนั้นมาได้ จากนั้นเขาเนี่ยจึงรีบวิ่งออกมาทันที ก่อนที่รถคันนั้นจะเกิดระเบิดไปพร้อมกับพวกโจรที่ติดอยู่ ลิกกี้ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ในคืนนั้นลิกกี้จึงได้แต่นั่งซึม และหัวของเธอก็ยังคงมีแต่ภาพเหตุการณ์สะเทือนใจเมื่อกี้ เธอเนี่ยจึงบอกให้วิวรีบจอดรถซะ โดยลิกกี้รู้สึกผิดและคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนพวกนั้นต้องตาย ทอมจึงบอกว่าเธอทำถูกแล้วที่ลิกกี้ทำไปเพราะช่วยพวกเขา อีกแค่ 1,000 ไมล์จะถึงซีแอตเทิล ซึ่งลิกกี้เนี่ยไม่อยากจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว วิวได้เห็นว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอเนี่ยกำลังย่ำแย่มาก เขาเลยเสนอให้ทอมจอดแวะพักเพื่อให้เธอได้สงบสติอารมณ์ลงก่อน เช้าวันต่อมา วิวได้ตื่นขึ้นมา และพบว่าลิกกี้เนี่ยได้หายตัวไปซะแล้ว โดยเธอได้เก็บข้าวของและแอบหนีวิวและทอมไปในตอนที่พวกเขาหลับ วิวเลยคิดว่าบางทีลิกกี้อาจจะคิดว่าการออกเดินทางด้วยตัวคนเดียว มันน่าจะปลอดภัยกว่าไปกับพวกเขาทั้งสอง ทอมและวิวเลยตัดสินใจออกเดินทางกันต่อโดยที่ไม่มีลิกกี้ ซึ่งในระหว่างทางอาการบาดเจ็บของทอมเนี่ยก็เริ่มหนักขึ้น และไม่นานทั้งสองก็ได้สังเกตไปเห็นควันจากรถไฟที่เกิดพลิกคว่ำ ทั้งสองเลยตัดสินใจลงไปดูเพื่อหาน้ำมัน ซึ่งดูเหมือนว่ารถไฟคันนั้นจะเป็นรถไฟที่ใช้ขนย้ายรถของพวกทหาร วิวได้ไปเจอถังน้ำมันจำนวนมากที่นั่น และเมื่อเขากลับมาที่รถวิวก็เห็นว่าทอมเนี่ยกำลังมีอาการหายใจลำบากตอนนี้ปอดของทอมกำลังทรุดเขาเลยจำเป็นจะต้องรีบปล่อยความดันออกมา ทอมเลยขอให้วิวใช้เข็มทิ่มไปที่หน้าอกของตนเพื่อช่วยชีวิตเขา ซึ่งวิวเนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตทอมเอาไว้ได้ทันเวลา ในเวลาต่อมาหลังจากที่ออกเดินทางไปได้ไม่นานทอมเนี่ยจึงเริ่มชวนวิวคุยเพื่อพยายามปรับความเข้าใจกันเพราะตลอดมาทอมเนี่ยเป็นคนที่ห่วงลูกสาวมากเขาเลยไม่ค่อยชอบหน้าวิวสักเท่าไหร่ ซึ่งภายในใจลึกๆแล้วทอมเนี่ยก็รู้ว่าวิวรักแซมหรือลูกสาวของเขามาก จากนั้นวิวเนี่ยจึงตัดสินใจบอกกับทอมเรื่องที่แซมกำลังตั้งท้อง แต่ทอมก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้วเพราะในคืนก่อนวันที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแซมเป็นคนโทรมาบอกเขาเอง โดยทอมมั่นใจว่าวิวต้องเป็นพ่อและสามีที่ดีได้ทอมเลยขอให้วิวสัญญากับเขาว่าวิวจะดูแลแซมให้ดี ซึ่งวิวเนี่ยก็สัญญา แต่มาที่ตอนกลางดึกในขณะที่วิวกำลังขับรถผ่านสะพานเพื่อเข้าเมืองเขาเนี่ยก็ได้มองไปเห็นซากรถจำนวนมากรวมถึงกลุ่มคนที่มีอาวุธครบมือ โดยคนพวกนั้นได้โผล่มาดักไม่ให้วิวผ่านทางไป วิวเลยพยายามขอร้องให้คนพวกนั้นเปิดทางให้เพราะเขาเนี่ยจะต้องรีบพาทอมไปหาหมอ ซึ่งแน่นอนว่าคนพวกนั้นไม่ได้มาดีแน่พวกเขาบอกให้วิวส่งรถมาซะ วิวเลยตัดสินใจขับผ่านคนพวกนั้นไปพวกมันเนี่ยจึงขับมอไซค์ไล่ตามเขา แต่วิวเนี่ยก็สามารถสลัดพวกมันจนหลุดไปได้ แต่ทว่าไม่นานก็ได้มีรถกระบะคันหนึ่งโผล่มาขวางทางทั้งสองเอาไว้ ทอมเนี่ยจึงบอกให้วิวส่งปืนมาและหากเขานับถึง3เมื่อไหร่ก็ให้วิวหักรถเบี่ยงไปทางซ้ายทันที โดยวิวได้ขับมุ่งตรงไปยังรถคันนั้น ซึ่งพอทอมนับ3เขาเนี่ยก็ได้หักไปทางซ้ายตามที่บอกเพื่อเปิดช่องให้ทอมใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขาเล็งไปที่คนขับจนสามารถจัดการพวกมันไปได้ ซึ่งหลังจากที่จัดการคนพวกนั้นเสร็จทอมก็ได้หมดสติและได้สิ้นใจไปในที่สุด หลังจากที่วิวขับรถออกมาจากเมืองได้ไม่นานรถของเขาเนี่ยก็เกิดเสียจนไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ วิวเลยตัดสินใจเผารถคันนั้นไปพร้อมกับร่างของทอม เช้าวันที่ 5 ในตอนนี้วิวเนี่ยเหลือตัวคนเดียวแล้วเขาได้ออกเดินไปตามทางเรื่อยๆและพยายามโบกรถที่ขับผ่านมา จนกระทั่งมีรถคันหนึ่งที่หยุดจอดรับเขา โดยเจ้าของรถคันนั้นบอกว่าเขาและครอบครัวเนี่ยกำลังเดินทางขึ้นเหนือซึ่งมันก็เป็นทางที่วิวจะไปพอดี ชายใจดีคนนั้นเลยอนุญาตให้วิวขึ้นรถมากับพวกเขาได้ ชายคนนั้นได้เดินทางมาพร้อมกับลูกสาวและภรรยา ซึ่งในระหว่างทางวิวจึงถามกับชายคนนั้นว่าคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งชายคนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเขารู้แค่ว่าตอนนี้มีข่าวลือว่าให้เดินทางไปที่แคนาดาเพราะที่นั่นเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยเนื่องจากว่ามีบางอย่างที่ดูผิดปกติเกี่ยวกับอากาศในแถบนี้ ต่อมาวิวเนี่ยจึงแนะนำให้คนพวกนั้นเดินทางไปที่บ้านพ่อของเขาเพื่อแวะพักกันก่อน ซึ่งพอมาถึงวิวเนี่ยก็ไม่เจอพ่อของเขาหรือใครเลยสักคน โดยที่นั่นเนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศที่ดูเงียบสงบ วิวได้เสนอให้ครอบครัวของชายคนนั้นพักกันที่บ้านหลังนี้ เพราะที่นี่เนี่ยมีเสบียงมากมาย แถมยังมีเครื่องปั่นไฟอีก แต่เขาคงอยู่พักที่นี่ไม่ได้ เพราะเขาต้องรีบออกไปตามหาแซม วิวเลยอยากจะขอรถของชายคนนั้นเพื่อแลกกับที่พักรวมถึงอาหารทั้งหมดในบ้านหลังนี้ ชายคนนั้นเลยตัดสินใจยอมรับข้อเสนอของวิว ในเวลาต่อมา หลังจากที่เตรียมการเสร็จวิวเนี่ยจึงใช้รถของชายคนนั้น โดยเขาได้ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง ก่อนที่วิวเนี่ยจะเดินทางมาถึงเมืองซีแอตเทิล แต่ถ้าว่าพอมาถึงวิวก็เห็นว่าในตอนนี้เมืองทั้งเมืองเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยขี้เถ้า ในระหว่างทางวิวได้บังเอิญไปเห็นรถดับเพลิงที่จอดทิ้งไว้ จากนั้นเขาจึงได้เข้าไปเจอหน้ากากกันแก๊สบนรถคันนั้น วิวเนี่ยจึงรีบมุ่งหน้าไปหาแซมที่คอนโดโดยทันที โดยภายในเมืองเต็มไปด้วยฝุ่นและควันเป็นจำนวนมาก แถมภายในรถก็ยังมีศพของชาวเมืองบางส่วนอีก วิวได้เดินลุยฝ่าจนกระทั่งสามารถมาถึงห้องของแซมได้สำเร็จ แต่ทว่ามันก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครหลงเหลืออยู่เลย ในตอนนั้นวิวได้มองไปเห็นข้อความที่แซมเขียนถึงเขาบนกำแพง โดยเธอได้เขียนบอกให้แซมเดินทางไปยังที่อยู่ที่เธอเขียนเอาไว้ วิวเนี่ยจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที ซึ่งพอมาถึงวิวก็พบว่าที่แซมเขียนไว้นั้น มันเป็นที่อยู่ของบ้านพักที่อยู่กลางป่า เขาเนี่ยจึงรีบเดินเข้าไปที่บ้านหลังนั้น แต่ยังไม่ทันไรก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากบ้าน พร้อมไล่ให้วิวกลับไปซะ แซมเนี่ยจึงรีบวิ่งออกมาพร้อมบอกว่าวิวเนี่ยเป็นสามีของเธอเอง ทั้งสองดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้ง โดยชายคนนั้นมีชื่อว่าเจรมายและเป็นเพื่อนบ้านของแซม ในคืนนั้นวิวเลยตัดสินใจบอกความจริงกับเธอ ว่าทอมหรือพ่อของเธอเนี่ยได้ตายไปแล้ว และเขาก็คงจะไม่สามารถมาถึงที่นี่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะทอม ทอมได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้มาก ต่อมาวิวเนี่ยจึงตื่นขึ้นมากลางดึก โดยเขาได้มองไปเห็นท้องฟ้าและเห็นกลุ่มแสงเหนือ จากนั้นเขาเนี่ยจึงเดินออกไปหาแซมและเจเรมายที่กำลังนั่งผิงไฟอยู่หน้าบ้าน ทั้งสามเนี่ยจึงเริ่มคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วง 6 วันที่ผ่านมา โดยเจเรมายคิดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันน่าจะเกิดจากระเบิดนิวเคลียร์ จากนั้นไวรัสก็ทำให้ไฟฟ้าของทั้งเมืองเกิดดับ รวมถึงระบบสื่อสารต่างๆ ทั้งหมดคือข่าวกรองที่เขาเคยได้ยินมา เจเรมายเล่าต่อว่าระเบิดนิวเคลียร์ทำให้เกิดแผ่นดินไหว แต่ไม่ว่ายังไงวิวเนี่ยก็คิดว่าเรื่องที่เจเรมายพูดเนี่ยเป็นเรื่องเหลวไหล แซมที่เห็นท่าว่าทั้งสองเนี่ยกำลังจะเถียงกัน เธอจึงรีบพาวิวกลับเข้าไปในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น วิวได้เดินออกไปเห็นว่าเจเรมายเนี่ยกำลังค้นรถของเขาอยู่ วิวจึงเดินเข้าไปถามเจเรมายว่ากำลังทำอะไร พร้อมถามว่าเขาเนี่ยกำลังวางแผนที่จะหนีไปจากที่นี่อยู่เหรอ เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ฝุ่นควันเนี่ยจะเริ่มลอยมาปกคลุมบริเวณที่พวกเขาอยู่แล้ว เจเรมายเลยตอบว่าเปล่า แต่เมื่อกี้เขาเนี่ยเห็นเด็กสองคนแอบมาทำตัวน่าสงสัยแถวรถของวิว วิวเลยถามว่าเด็กสองคนที่ว่าเนี่ยหายไปไหนแล้ว เจเรมายเลยตอบว่าเด็กพวกนั้นวิ่งเข้าไปในป่า พร้อมบอกว่าหากวิวไม่เชื่อก็ให้ตามเขามา และเดี๋ยวเขาเนี่ยจะพาไปดูเอง วิวเลยตัดสินใจเดินตามเจเรมายเข้าไปในป่า โดยเขาได้เดินพาวิวลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ในระหว่างทางวิวเนี่ยจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกเดินทางไปพร้อมกับแซม เขาเลยอยากชวนเจเรมายให้ไปกับพวกเขาด้วย เพราะที่แห่งนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว จากนั้นวิวเนี่ยจึงเริ่มสงสัยว่าในป่ามันไม่เห็นท่าว่าจะมีเด็กอย่างที่เจเรมายบอกเลย จากนั้นเจเรมายเนี่ยจึงยอมรับว่าเขารู้สึกดีกับแซม ทีแรกเขาคิดว่าวิวตายไปแล้วซะอีก วิวเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่าเจเรมายน่าจะโกหกเขาเรื่องเด็ก เจเรมายได้พาวิวเข้ามากลางป่าเพื่อหวังจะสังหารวิวทิ้งซะ เขาจะได้อยู่กับแซม2 ต่อ 2 วิวเนี่ยจึงไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบชักปืนออกมาลั่นไกใส่เจเรมายทันที โดยหลังจากที่เจเรมายเสียชีวิต วิวเนี่ยจึงรีบกลับไปหาแซมที่บ้าน เพราะเขาสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เขาได้รีบพาเธอไปขึ้นรถพร้อมอธิบายว่าเจเรมายพยายามจะสังหารเขา ก่อนที่วิวจะรีบขับรถพาเธอหนีไปทันที และไม่นานก็ได้มีกลุ่มควันไฟปะทุขึ้นมาเป็นวงกว้าง วิวเลยต้องรีบเหยียบให้มิดเพื่อหนีควันไฟพวกนั้น โดยควันไฟพวกนั้นได้เริ่มไล่ตามพวกเขามาจนทัน จากนั้นวิวเนี่ยจึงบอกให้แซมมองหน้าเขา พร้อมบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาเนี่ยจะต้องปลอดภัย โดยทั้งสองได้บอกรักกัน ก่อนที่วิวเนี่ยจะสามารถขับรถหนีควันไฟพวกนั้นได้พ้น และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 17% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 17% ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ